Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra โผล่บน Geekbench ยืนยันว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม และให้แรมเริ่มต้นที่ สิบสอง กิกเลยทีเดียว สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
Ready? So it all started.
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ได้ปรากฏบนผลทดสอบ Geekbench บนแพลตฟอร์ม Geekbench ยืนยันว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม นะครับ จากข้อมูลที่ปรากฏนะครับ เราได้เห็นถึงตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ ที่จะมีหน่วยประมวลผล Single Core และ Multi Core อยู่ที่ สองพันห้าสิบเก้า จนถึง สี่พันห้าร้อยหก นะครับ โดยเจ้าตัว Snapdragon แปด Gen สาม ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ RAM อยู่ที่ สิบสอง กิก และรันอยู่บน Android สิบสี่ นะครับ ในตัวที่เอามาทดสอบในครั้งนี้ด้วย ซึ่งถ้าเป็นตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ ธรรมดา และ เอส ยี่สิบสี่ Plus ตัวเนี้ยจะใช้เป็น Exynos สองสี่ศูนย์ศูนย์ ยกเว้นในโซนอเมริกาเหนือนะครับ ที่ใช้เป็น Snapdragon แปด Gen สาม ด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับสเปคทั่วไปนะครับของ Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra นั้นคาดการณ์ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับในเรื่องของหน้าจอนะครับที่ไม่โค้งและจะไม่โค้งมนแล้วนะครับ แต่จะเป็นทรงเหลี่ยมมากขึ้นคล้ายๆกับ Galaxy Note อะไรอย่างนี้นะ โดยหน้าจอของเขาจะเป็น AMOLED ขนาด หกจุดแปด นิ้ว ให้ความละเอียดเป็น ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus นะครับ มาพร้อมกับชุดกล้องหลังทั้งหมด สี่ ตัว โดยเลนส์หลักความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล Telephoto สาม เท่า ให้ความละเอียด สิบ ล้านพิกเซล และสามารถซูมได้ถึง ห้า เท่าด้วย และมีกล้องที่มีความละเอียดถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลมาให้ด้วยนะครับ ไปถึงกล้องเลนส์ Ultra Wide นะครับที่มีมาให้ ซึ่งก็ถือว่าครบเครื่องเลยทีเดียว แบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กับการชาร์จที่เร็ว สี่สิบห้า วัตต์ โดย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series ตัวนี้นะครับอาจจะเปิดตัวในช่วงเดือนมกราคม หรือจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า ระหว่างนี้เนี่ยเชื่อกันว่าจะมีข้อมูลทยอยออกออกมาอย่างแน่นอนนะครับ และเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย